โทษกรรมอะค่ะที่จะเข้าสู่สภาแทน Entertainment Complex อะค่ะ
ครับผม
ดำเนินการยังไงคะเพราะว่าตอนนี้ก็มีข้อแบบเหมือน ยัง ไม่ลงตัวเรื่องของการนิรโทษ ในคดี112
ครับ ผมพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็จะมีการ พิจารณาพรบนิรโทษกรรมซึ่งจะมีทั้งสิ้น5ฉบับนะครับตอนแรกเนี่ยตอนนี้อยู่ในระเบียบวาระแล้ว4ฉบับ ที่มีของ พระคุณวิชัยสุดสวัสดิ์นะครับมีครูปรีดาบุญเพลิงมีของพรรคประชาชนแล้วก็มีของภาคประชาชนนะครับแล้วก็ได้รับทราบมาว่าทางพรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็ เสนอร่างเพิ่มมาอีก1ร่างนะครับก็คงจะได้บรรจุระเบียบวาระในวันพรุ่งนี้แล้วก็เป็นเรื่องทำนองเดียวกันก็คงจะพิจารณา5ร่างพร้อมกันหมดนะครับ ทางพรรคประชาชนเองเนี่ยก็ยืนยันนะครับว่าโดยถ้าเราอ่านในหลักการของแต่ละร่างแล้วเนี่ยแต่ละร่างเนี่ยเขียนหลักการมาประมาณสัก3บรรทัดนะครับก็แล้วก็เนื้อหาเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกันหมดนะครับก็คือคลี่คลายสถานการณ์ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในประเทศนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการลงรายละเอียดใดๆนะครับในแต่ละร่างเนี่ยก็มีความ มีเนื้อหาที่แตกต่างกันในรายละเอียดนะครับบางอย่างบางร่างเนี่ยอาจจะยกเว้นมาตรา112ไว้เลยนะครับบางร่างก็อาจจะแค่เปิดไว้เฉยๆบางร่างอย่างเช่นภาคประชาชนเนี่ยระบุไว้เลยว่าให้นิรโทษกรรมคดี112ด้วยนะครับดังนั้นผมคิดว่า ความเห็นผมจริงๆเนี่ยคือมันสามารถรับไปทุกร่างและไปพูดคุยกันในกรรมาธิการก่อนได้นะครับผมคิดว่าสภาไม่ควรที่จะปิดกั้นนะครับว่า คดีแบบไหนควรจะได้รับ นิรโทษคดีมาตราไหนไม่ควรจะได้รับนิรโทษนะครับเพราะคำว่าคดีที่เกิดจากแรงจูงใจทางการเมืองเนี่ยมันสามารถเกิดได้กับกฎหมายทุกรูปแบบนะทั้งในเรื่องการชุมนุมการฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินหรือพรบอื่นๆก็ตามหรือแม้กระทั่งคดีอาญามาตรา112เนี่ยมันก็สามารถเกิดขึ้นจากแรงจูงใจทางการเมืองได้เช่นกันทุกคดีที่นิรโทษกรรมก็คือคดีอาญาเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็น กฎหมายข้อไหนนะครับดังนั้นผมคิดว่าโดยหลักการเนี่ยอยากให้เข้าไปพูดคุยกันในกรรมาธิการเพื่อให้ตกผลึกนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยหน้าตาของร่างนี้มันควรจะออกมาเป็นอย่างไรเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดด้วยนะครับในการทุกพรรคก็พูดเหมือนกันว่าอยากจะคลี่คลายความขัดแย้งแล้วก็อยากจะให้เกิดความปรองดองถ้านั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้ามีความเปิดกว้างกันตั้งแต่ต้นเนี่ยความปรองดองมันก็จะเกิดขึ้นได้ง่ายกว่า
แต่ถ้าเกิดมันมีบางพรรคที่บอกว่าขอตัดเลยอะค่ะเรื่องของคดี112เนี่ยค่ะการทำเข้าใจของจุดยืนของพรรคประชา
จริงๆทางความเข้าใจเนี่ยนะครับประชาชนก็ทำความเข้าใจมาค่อนข้างนานแล้วนะครับเพราะตอนแรกเราก็คิดว่ามันจะเข้าตั้งแต่สมัยประชุมที่แล้วนะก็เราก็มีการทำความเข้าใจมาอย่างต่อเนื่องนะครับอันนี้ผมว่าขึ้นอยู่กับว่าแต่ละพรรคเนี่ยฟังหรือเปล่าเท่านั้นนะครับ ทาง iLaw เองก็ทำอินโฟกราฟิกออกมาได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าความแตกต่างของแต่ละร่างมันเป็นอย่างไรและผลของแต่ละร่างในการเข้าไปพิจารณาในกรรมาธิการเนี่ยมันจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับถ้าไม่ได้มีธงมาตั้งแต่ที่บ้านเนี่ยผมว่าทุกเรื่องทุกร่างเนี่ยมันพูดคุยกันได้หมดครับ
แต่เขามีธงมาแล้วเหมือนวิปรัฐบาลเมื่อวานนี้เขาก็บอกว่าไม่บอกชัดว่าไม่เอาร่างของคุณชัยธวัฒน์กับร่างที่เกี่ยวข้องกับ112อะไรเงี้ย
เอาจริงๆผมยืนยันนะผมได้อ่านเอกสารมติของวิปรัฐบาลแล้วนะครับแล้วผมอ่านเอกสารมติวิปรัฐบาลมาหลายครั้งนะครับ มติเมื่อวานเนี่ยไม่มีมติคว่ำร่างของพรรคประชาชนนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าตัวแทนของวิปที่ออกมา ให้ข่าวเนี่ยคือรวมไทยสร้างชาตินะครับผมก็ไม่ทราบเจตนานะครับว่าเป็นอย่างไรแล้วผมก็ได้รับคำยืนยันจากวิปในพรรคอื่นๆว่ายังไม่มีมติในร่างนี้มีเพียงว่ามติว่าจะรับหลักการของร่างของรวมไทยสร้างชาติแล้วก็ร่างของคุณปรีดาบุญเพิงเท่านั้นส่วนร่างอื่นๆเนี่ยไม่ได้มีมติใดๆอันนี้ผมว่าพรรคร่วมรัฐบาลก็ควรจะต้องไปคุยกันเหมือนกันนะครับว่าการที่วิปรัฐบาลของบางพรรคออกมาพูดเกินสิ่งที่วิปรัฐบาลคุยกันเนี่ยมันก็ น่าจะต้องให้เกียรติกันมากกว่านี้แล้วก็อีกอย่างนึงที่ผมคิดว่าก็สำคัญก็คือมันทำให้สังคมเข้าใจผิดด้วยนะว่าผลที่เกิดขึ้นพรุ่งนี้เนี่ยมันจะเป็นอย่างไรหรือว่า มันเป็นการสร้างอำนาจต่อรองแล้วก็กดดันทางพรรคใหญ่หรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ผมคิดว่ายังไม่มีมติดังนั้นเนี่ยอาจจะรอดูบ่ายนี้ในการประชุมของพรรคเพื่อไทยก็ได้นะครับผมคิดว่าก็เป็นปัจจัยสำคัญที่หน้าตาของร่างพรบนิรโทษกรรมพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร
มันจะกลายเป็นสร้างความขัดแย้งเพิ่มขึ้นในสภาพรุ่งนี้ไหมครับ
ทางผมก็ไม่ได้ขัดแย้งอะไรกับใครนะครับแต่ฝั่งนั้นไม่แน่ใจนะครับแต่ผมคิดว่าแต่ละพรรคมีเอกสิทธิ์ของตัวเองนะเพราะว่าก็คงไม่ใช่ครั้งแรกเนี่ยผมว่าบางร่างเนี่ยทาง พรรคเพื่อไทยกับพรรคร่วมอื่นๆเนี่ยก็เคยที่มีการลงมติไม่เหมือนกันนะครับก็ร่วมงานกันต่อได้ไม่เป็นอะไรทางพรรคฝ่ายค้านไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับจะลงมติเหมือนหรือแตกต่างกันเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราก็ทำงานตรวจสอบแล้วก็ทำหน้าที่ตามจุดยืนของแต่ละพรรคของตัวเองได้
การที่พรรคเพื่อไทยอาจจะไม่ชัดเจนเพราะว่ามันมีกรณีคุณทักษิณที่โดนคดีนี้อยู่ด้วยนี่มันจะ เหมือนทำให้เขาออกตัวยากขึ้นหรือเปล่าคะ
ก็เป็นไปได้นะครับแต่ผมอยากให้แบบนี้ครับผมอยากให้ตัดสินใจโดยที่ไม่ได้คิดว่ามันเกิดกับใครนะครับแต่ต้องคิดว่าผลทางสังคมที่จะเกิดขึ้นเวลากฎหมายบังคับใช้เนี่ยมันบังคับใช้กับทุกคนนะครับดังนั้นผมว่าไม่ว่าจะทางพรรคการเมืองเองหรือว่าสังคมนะครับ ผมว่ามองในภาพรวมว่าผลทางกฎหมายเมื่อเกิดขึ้นเนี่ยมันส่งผลทางสังคมอย่างไรไม่ใช่ส่งผลต่อตัวบุคคลอย่างไรนะครับก็เข้าใจว่ามันก็อาจจะเป็นการยากและอาจจะถูกครหาได้นะครับแต่ ผมคิดว่าก็ยังมี อีกหลายคนนะครับ ไม่ใช่แค่คดี112คดีอื่นๆเองนะครับที่ทางผู้ชุมนุมเนี่ยไม่ว่าจะตั้งแต่ยุคไหนก็ตามเนี่ยที่ ถูกตั้งข้อกล่าวหาถูกคดีโดยที่อาจจะไม่เป็นธรรมสักเท่าไหร่เนี่ยเราก็พยายามจะปลดล็อกให้ทุกคนที่แสดงออกทางการเมืองตามสิทธิทางรัฐธรรมนูญเนี่ยได้รับโอกาสที่จะได้รับการนิรโทษกรรมนะครับเพื่อเนื่องจาก การกระทำที่เกิดจากแรงจูงใจทางการเมืองทั้งหมด
แต่ทีนี้ค่ะมันมีกรณีของพรรคภูมิใจไทยซึ่งเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านเองที่เขายืนยันจุดยืนตลอดว่าเขาอาจจะรับไม่ได้กับเรื่องของการนิรโทษให้กับคดี112
ก็อย่างที่บอกว่าเป็นสิทธิของแต่ละพรรคนะครับแต่ก็มีการพูดคุยทำความเข้าใจกันนะครับทางพรรคประชาชนเองเนี่ย อ่านทั้งร่างเลยนะครับ ลองเอา PDF แล้ว search คำว่า112ก็ได้นะครับไม่มีนะครับ <laughs> เราไม่ได้ระบุอะไรเอาไว้เลยนะครับ แล้วก็ผมก็บอกกับทุกพรรคแบบนี้แหละลองดูนะครับลองเปิด PDF แล้ว search 112ดูในร่างของพรรคประชาชนไม่มีนะครับ เพียงแต่ว่าเราเปิดทางไว้ให้พูดคุยสำหรับทุกเรื่องเท่านั้นนะครับผมคิดว่าการเปิดทางไว้ก่อนให้พูดคุยได้กับทุกเรื่องเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ
ที่บอกว่าอยากให้มีการไปตกผลึกในชั้นกรรมาธิการนะคะในประเด็น112เนี่ยค่ะมันจะตกผลึกได้จริงๆไหมคะเพราะว่าที่ผ่านมาก็ศึกษากันมา นานพอสมควรแล้วจนมาถึงวันนี้
คือสุดท้ายแล้วมันก็จะต้องมีมติอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผมก็ไม่ได้บอกว่าจำเป็นที่จะต้อง มีการนิรโทษ112ให้ได้ไม่ว่าจะไงก็ตามทีนะครับแต่เมื่อมันมีการเปิดโอกาสและทำความเข้าใจในกรรมาธิการเนี่ยซึ่งมันเป็นวงเล็กลงนะแล้วก็เป็นคนที่แต่ละพรรคเนี่ยเลือกมาแล้วนะครับผมว่ามันก็มีโอกาสแล้วก็จะทำให้การทำความเข้าใจแล้วก็เวลาที่ใช้เนี่ยมันสั้นลงสุดท้ายมันก็อยู่ที่มติของกรรมาธิการครับ
เดี๋ยวขอถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่องอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องถามในนามพรรคครับเพราะว่าอย่างคุณไผ่ลิกออกมาเมื่อวานนี้ออกมาตั้งข้อสงสัยเรื่องวงกินข้าวของคุณโรมกับคุณไอซ์ครับอาจจะมีการคุยเรื่อง 44 สสด้วยเราในฐานะ 44 สสมองเรื่องนี้ไงบ้าง
คือผมก็ไม่ได้ไปเนาะแล้วก็ คุณไอซ์ก็ไม่ได้เป็นหนึ่งใน44สสนะผมว่า ถ้าสภาชุดที่แล้วคุณไผ่มาบ่อยหน่อยเนี่ยก็คงจะรู้ว่าคุณไอซ์ไม่ได้เป็น44สสนะครับ ผมคิดว่าเรื่องนี้มันไม่ได้มีอะไรแล้วคุณไอซ์ก็ออกมาปฏิเสธคุณโรมก็ออกมาปฏิเสธแล้วนะครับว่าไม่มีนะครับที่ผมรับทราบมาก็ไม่มีนะครับ ที่คุณไผ่ออกมาบอกว่าได้ยินมาเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงในหัวตัวเองหรือเปล่านะครับ ก็ เวลาใครคิดยังไงเขาก็คงคิดในแบบที่เขาเคยทำมานะครับแต่ก็เราก็ยืนยันว่าไม่ได้มีเรื่องนี้แล้วก็ ยืนยันอีกครั้งนะครับผมทราบเรื่องนี้นะครับแล้วก็ทราบมาก่อนที่จะไปด้วยซ้ำทราบมาตั้งแต่คุณอนุทินยังเป็นรัฐมนตรีอยู่นะครับว่าคุณโรมเนี่ยนัดไปคุยเรื่องนี้ก็ คุณระดับรัฐมนตรีเนาะเวลานัดเนี่ยมันใช้เวลาอยู่แล้วนะครับกว่าที่จะโรมเองคุณโรมเองก็ยุ่งมากนะครับกว่าที่มันจะใช้เวลาและนัดกันลงตัวและว่างตรงกันเนี่ยมันใช้เวลานานดังนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ว่า ถอนตัวจากรัฐบาลตอนเช้าแล้วโทรไปหาแล้วไปกินข้าวกันตอนเย็นมันไม่มีแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นมันก็คือเรื่องที่นัดกันมาล่วงหน้าแล้ว
มองว่าเขา โอนทางฝั่งพรรคเราไหมครับ
ก็ไม่อยากจะคิดแบบนั้นผมก็เข้าใจดีนะว่าทางพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเพิ่งถอนตัวออกมานะครับมันก็คงมีความรู้สึกคุกรุ่นอะไรกันอยู่นะ ถ้าจะมีการออกมากล่าวหาหรือโจมตีอะไรกันมันก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจอะไรครับ
แต่เขาเอาเราเข้าไปเป็นในสมการตลอดด้วยอย่างเงี้ยมันทำให้เราพรรคเราเสียหายครับ
ก็เราอธิบายได้อยู่แล้วนะครับ เขาทำให้พรรคเราเสียหายตลอดอยู่แล้วไม่ว่าจะมีพรรคภูมิใจไทยร่วมกับเราหรือไม่นะครับเราก็โดนมา2 ปีแล้วครับก็อธิบายไปได้เรื่อยๆครับ
ค่ะ